เดี๋ยวนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาต่อ เพิงบ้านนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นระเบียงบ้านนะครับ ต่อระเบียงบ้าน ด้านข้างบ้านน็อคดาวน์เรานะครับนี่ครับ ด้านข้างนะครับ ต่อมา ตรงนี้เราคิดว่าเราจะทำเป็นครัวเล็ก ๆ นะครับ เพราะว่า เรา จะต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ กลับมาทำ สร้างบ้านของเรานะครับนั่นคือบ้านของเราที่เรา เตรียมการสร้างนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้เราก็จะมาอยู่บ้านหลังนี้ครับบ้านน็อคดาวน์หลังนี้ครับ แล้วมันจะแคบไปครับ เราก็เลยจะต่อตรงนี้ครับ ออกมาสักเมตรกว่าๆนะครับแล้วก็ยาวไปด้านหน้า สำหรับทำครัวทำอะไรเล็กน้อย นะครับเรามีเหล็กเก่าๆนะครับ ที่รื้อจากรื้อบ้านหลังเก่านะครับเหล็กไม้นะครับ เราไม่ต้องซื้อนะครับ เราเอาพวกนี้แล้วก็มาทำนะครับ จะเริ่มต้นครับ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้คือตำแหน่ง หลุมนะครับนะครับ สองหลุมครับ เดี๋ยวเราก็จะขุดหลุมแล้วก็เทปูนนะครับ เทปูนแล้วก็เอาเพจ จุ่มไปในปูนนะครับ วางแล้วก็เสาตั้งบนเพจนะครับ ห่างจาก ตัวบ้านของเราเดิมนะครับ ประมาณ1เมตร30เซนนะครับ แล้วความยาวตัวนี้ก็2เมตรกว่านะครับ มาต่อเป็นเพิงมาครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น ต่อเป็นเพิงหลังคามานะครับเดี๋ยวตั้งเสานะครับ เดี๋ยวขุดหลุมเทปูนนะครับ นะครับลึกประมาณเกือบ20 เซนได้ครับ15 เซนได้ เทให้ เท่ากับระดับบ้านนะครับขึ้นมาอีกประมาณ15 เซนนะครับ ซึ่งก็จะมีความหนาประมาณ30 เซนนะครับ อันนี้คือแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจที่เราจะตั้งเสานะครับ2ต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำง่ายๆครับเราก็จะเอา นะครับน็อตเก่าๆนะครับ เชื่อมนะครับ เชื่อม4จุดนะครับนะครับเชื่อม4จุด แล้วก็อาจจะมีขวางให้แข็งแรงนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะ จิ้มไปในปูนนะครับปูนที่เราจะเทตรงหลุมนะครับ นะครับ ง่ายๆครับ ทำ2ตัวครับ เดี๋ยวเราก็เอา คว่ำเอาตัวนี้ครับวางบนในปูนนะครับหลุมปูนนะครับแล้วก็ตั้งเสาบนนี้ครับ2ตัวครับ2เสา ครับเดี๋ยวเราไปทาสีกันสนิมครับทาสีกันสนิมสักนิดหน่อยครับ นี่ครับเราทำแบบง่ายๆครับตรงนี้ครับ ซึ่งเราถ่ายระดับมาจาก ตัวบ้าน น็อคดาวน์เดิมนะครับนี่ครับ เราถ่ายมานะครับแล้วก็ขึงเชือกมาที่นี่ครับจับระดับมา ครับเราเทแค่นี้ครับเส้นที่วัดจากเชือกนะครับลงมา นี่ครับสองฝั่งครับจะมีเส้นอยู่เห็นไหมครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าครับจะมีช็อคอยู่นะครับ แล้วเราเทแล้วก็ เอาแผ่นเพจ กดไปในปูนนะครับ นี่เรานะครับจากเพจมาที่เชือกนะครับ21เซนครึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูเสานู้นครับ โอเคแล้วครับนี่ครับ21 22เซนนะครับเดี๋ยวเพจ ก็จะได้ครับเดี๋ยวเรากดเพจเข้าไปครับ21เซนครึ่งนะครับจากเพจ
ตรงนี้จะ21เซนครึ่งครับก็พอดีเลยครับ
นี่เราก็ได้เพจ2อันแล้วครับเดี๋ยวรอปูนแห้งครับตั้งเสา นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเอาปูน เสริมข้างๆให้เต็ม นิดนึงครับปูนเร็วๆ เหล็กเก่า เราเอามาทำเป็นเสานะครับ เราเอาแปร3นิ้ว2อันนั้นก็มาประกบกันนะครับ ประกบกัน แล้วก็เชื่อมนะครับ แล้วก็แต้มตรงข้ามนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกล่องครับ ไม่ต้องซื้อครับน่าจะ แข็งแรงได้อยู่ครับอาจจะไม่แข็งแรงนะครับแต่คิดว่า คงจะสามารถรับน้ำหนักไหวครับนะครับ จากแปร2อันประกบนะครับ ตรงหัวนี้ครับเราทำบาร์ไว้เพื่อที่จะวาง ตัวจันทันนะครับ จันทันจะวางตรงนี้ครับ ด้านบนของเสานะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามา แกะแบบครับ ตอนนี้น่าจะ แข็งแล้ว แกะได้ ดูว่าจะเต็มไหม อุ้ยสวยงาม โอ้ยสวยงาม สวยงามครับทุกคน อุ้ย ปูนยังไม่แห้งเว้ย โอเค ทุกคนครับตอนนี้คือตำแหน่งครับตำแหน่งเสานะครับนี่ครับเราหาตำแหน่งเสาแล้วครับ แบ่งกึ่งกลางนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งเสานะครับ สองต้นครับเดี๋ยวเราเอาเสา ตอนนี้เราตั้งเสาเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรา ติดอาเซด้านบนนะครับ ยึด นะครับแล้วก็จะติดจันทันนะครับสองตัว
เอา โอ้โห ก็ล่นลงมาแล้วมืดๆค่ำๆนะ
นี่ครับอาเซครับเราขึ้นอาเซแล้วครับตัวนี้ครับ เมื่อกี้ขึ้นคนเดียวป้าไม่อยู่ครับถึงกับหล่นนะครับ นี่ครับตอนนี้เราแต้มแต้มไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้น จันทันนะครับอีก2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวแน่ต้องต่อพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน เดี๋ยวจะรบกวนชาวบ้านครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ ติดตัวชันทันนะครับ ติดตัวจันทัน3ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ3ตัวครับ ในส่วนของด้านบนก็จะเหลือแค่แปรกับ เมทัลชีทแล้วก็เชิงชายนะครับ ต่อไปมาเป็นงานพื้นนะครับทุกคน พื้นนี่เราก็จะ คิดว่าจะให้ต่ำกว่าตัวบ้านเดิมนะครับแต่บ้านน็อคดาวน์เราต่ำลงมาสัก10 เซนนะครับ แค่หน้าเหล็กดีนะครับเดี๋ยวเราต่อจากใต้เหล็ก ตัวนี้นะครับ วิ่งมาที่เสานะครับ มันก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งครับเตี้ยลงไปหน่อยหนึ่ง พอเรา จุดมุ่งหมายของเราตรงนี้คือ ไว้ทำครัวเล็กๆน้อยๆนะครับ เชื่อมเรียบร้อยครับ เก็บเชื่อมหมดแล้ว โครงพื้นนะครับ โครงพื้นแล้วก็ หลังคานะครับ หลังคานี้ก็เหลือแปครับ เมทัลชีทก็2เมตร20นะครับ ยาวสัก4แผ่นครับ ส่วนด้านข้างนี่เมื่อกี้ป้าบอก จะเป็น มานั่งนะครับ มานั่งตรงนี้ครับ ไปสัก เกือบถึงนู่นแล้วครับ แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นกั้นไว้ทำครัวนะครับสองฝั่ง ส่วนด้านนี้ก็เป็นมานั่งเหมือนกันครับ มานั่ง มานี่เลยครับ ครับสำหรับงาน โครงพื้นนะครับ โครงพื้นกับโครงหลังคานะครับ ครัวที่ต่อออกมาจากบ้านน็อคดาวน์ของเรานะครับ เป็นงานทำงานในวันหยุดนะครับ ใช้วัสดุของเหลือใช้นะครับ ของเก่านะครับเนี่ยครับกองเนี่ยครับ ที่รื้อมาจากบ้านนะครับ ซึ่งเราจะปลูกบ้านใหม่นะครับหลังนั้นนะครับ เราก็เลยมาทำครัวชั่วคราวตรงนี้นะครับ นี่ครับ งานต่อไปก็จะเป็นงานทาสีนะครับ ทาสีปูพื้นนะครับ แล้วก็มุงหลังคาติดม้านั่งติดลูกกรงนะครับ ซึ่งเราเดี๋ยวเราไว้ EP หน้านะครับ EP นี้เราก็คงจะ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเรามาดูครับว่าเสร็จสมบูรณ์จะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ